สวัสดีครับ กับ FD Gamer ครับ มา เอาชีวิตรอด ชีวิตรอด โอเค ไปกันเลย ไม่ ช้ามาก ช้าจริงๆ เริ่มแรกของ Minecraft คือตัดไม้ เราต้องเตรียมตัวตัดไม้กัน คือ PE 10 Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 1.0.0.1 ก็คือบิว 1 นั่นเอง ไม่อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต โอเค รอกันไป รอกันไป รอ แล้วก็รอ รอ รอกันไป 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 แป๊บเดียว แป๊บเดียว ที่เก้า กดที่ไหน กดชอบ กดที่ไซ เราจะมาเกิดที่ไซ ที่ไหนนี่มะ โอ้ โอ้ย โอ้ มีบ้านแน่ โอ้ย บ้านของไอ้ตัวอะไรแล้วอะ บ้านของ อะไรพอ บ้านของตัวอีหยังแล้ว ตัดไม้กันดีกว่า
แม่ นี่สบายไหม
ไม่สบายเลยพ่อ โอ้
สบายไหมพ่อ
พ่อ
บายเลย
โอ้ พ่อ พ่อ
ปริญญาตรีทุกสาขาเงินเดือน 18,000 แล้วนะคะ ต่อไป
พ่อนะ ตัดไม้กันไป
ไม่ใช่ 15,000
เราต้องตัดไม้ โอเค
ตัดไม้หวานเลยแบบนั้นเนาะ
จับมือไหม จับมือไหม ย่อรวมพลังตัดไม้
ไปกินไรมั่งแหละ นุไปโลกินโลไร ไปได้บรองทองไป ไปนุ
ยากอะ ไม่รู้ใครเป็นจริง ไม่รู้กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอเค ไปต่อไปกันต่อโอเจ็บ เจ็บนะ คุณยุ่งกับข้าเหรอ เจ็บเจ็บวับ เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไส ดาบต่อ แฮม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  บ่มีทางบ่มีทาง บ่มีทางหรอก นี่เดี๋ยวจะทำ ให้ดีเอ็นแล้วก็จบ คลิป ไม่ใช่จบไอ้นี่ ลงถึงพระที่จริงต่อไปถึงดีเอ็น ยาต่อยต่อยเต็มกำลัง โอ้ ไม่มีหมู่บ้าน NPC หรอก ลืมเลือกซีดมาด้วยแต่ไม่เอาอะ ปกติดีกว่า แวบ อาจจะแบบอาจจะแบบแวบ แวบ แวบแวบกระโดดกระโดด
แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว
แดดออกแล้วก็ออกเราไม่สนใจ เคครับกัน โอ้ ไม่เอาด้านนู้นมี ไปทางแถวๆนี้ดีกว่า เมืองฉันต้องลงเมืองก่อน กระจวดลงไป เจ็บตูด เอาตูดลงโอ้เหล็กผ่านพอดี ลงเหมือนนี่แหละ ไม่ตกครับสิ
แล้วมันจะเป็นใกล้
เนี่ยตั้ง แอก ยาขูด ขูด ขูด โอเค เดี๋ยวแอกออกมา เดี๋ยวมันยังไม่พอเอาอีกสองอันอันตรายในเมือง ย่อ ฮึบ จับ เราเป็นอาวุธในตำนานลงมา เยอะขุดต่อ แวบ ได้ยังมา เล็กน้อยจงเข้าในตัว ต้องพวกขุดขึ้นมา ปลาใส่ ซอมบี้ ปลาใส่ตัวบีฟก็ได้ ย่อ แวบ ขึ้นไปดิ โอเค ย่อขุดขุดขุด ขุด ขุด พอก่อน เราไม่ต้องการถ่านเยอะ ประมาณสัก10พอไหม10ไม่พอโอ้ยแหลกแหลกแหลก ครับในตัว โอ้ มา มา เอามาด้วยย่า ตก มี 28 อันนี้ก็มา ไม่เอาก่อนทาน เอาละ โอ้ย นึกว่าสเกลิตัน โอ้ เหมืองใหญ่ เหมืองใหญ่ลงเหมืองกันแป๊บ เหล็กเนาะ ย่อเหล็ก พาร์ทแรกก็ลงเหมืองอะ ว่าทำเลสร้างบ้านดีไหมเนี่ย ย่อขุด นี่ตรงคุณจะฆ่าเอนเดอร์แมนให้ดู จะอยากได้เอนเดอร์โพมา เอนเดอร์โพ แบบ เอนเดอร์โพ เอนเดอร์โพ เงียบ เงียบ ขุดมา ทอดทั้งหมดก็กลับ ลงไปลึกๆ เผื่อมันลึกถึงเพชร โอ้ย แหลก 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 เจอยังมั่ง มาเจอเหล็กแล้ว ขุดสิ จะรออะไร เออ ขุด นี่อีกแล้วเหรอ แหลกอีกแล้ว อย่าวะ เออ ชิตันนะ อย่า อือหือ โอชิตันกินทีน <laughs> กินทีนหรือเปล่า กินทีนจริงๆด้วย ไม่ โอชิตันกินทีน ถือดาบแป๊บ จะหวดมอนเตอร์ ให้อยู่ได้ โอเค อึบ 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 หวด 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 ฮะ เฮ้ย มันจะไม่นักหาแร่มากนะ ต้องไปตรงไหนนะ อื้อค่ะ เออ ฉันขอปีน ขอจะซีน แอชแบทแมน What the heck much? What the heck? What the heck? โอ้ ย แล้วทางจะดีไซน์อ่ะ อ๋อนี่ไงทาง เฮ้ยอย่าตกอย่าตกไปเอ้า มีทางก็ไปต่อ โอ้โห เราไม่น่าพูดถึงเขาโอ้โห อุ้ย ยาสโลด้วย ฉันติดข้อสโลเด็ดแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตายแน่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  เกือบเกือบเกือบตายเกือบตายเกือบเกือบเกือบ ไปไหนวะ โอ้แหละ นี่ไง โอ้ my gosh Oh my gosh เราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี Oh my god ได้แมช รู้ละ นี่คือวิธีของผม รู้ละ รอรอรอ เอา แล้วก็ชนะ ก็ได้ลูกธนูมันมา เป็นไงล่ะ ตายแล้วนะคะเลย โอ้ไม่นะ โอ้จะมืดแล้ว โอ้ไม่ เดินอย่างแรกด้วย แทบนี่ ฉันจะตายเอือ ไม่นะ ไม่ ไม่ โอเคเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนนะ